เพื่อนมันของเต็มเหรอมันกลับมาทำไม อ๋อไม้มาให้ นอน เพื่อนกลับมานอนวะ เสร็จแล้วเราก็เอาไม้เก็บไปก่อนเอาไม้เก็บชึบ โอเคตอนนี้ Sewing Station นะฮะเอ้ามันไม่ได้ต้องการมอเตอร์นี่หว่า ช่างมัน ครับเลยจ้า เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ไหม อันนี้โต๊ะเหล็กอันนี้โต๊ะผ้านะฮะ นี่โต๊ะไม้เยี่ยม นี่เลยเบอร์5ปึ๊บว้าวปึ๊บ นี่เลยครับปึ๊บทำอะไรได้บ้าง หมวก ว้าว defense 1ครับ lucky 10นี่ไงกระเป๋าเรา12เดี๋ยวมันก็12เท่าเดิมไปเลย เดี๋ยวดูก่อนนะมีอะไรมาใหม่มั่ง นี่นะครับแล้วก็ทำเต็นท์ได้เพิ่มเดี๋ยวก่อนเราทำเต็นท์ทำไม แล้วก็มีหมวกครับกับเสื้อเพิ่มขึ้นมานะฮะ ชึบ ลำบากอยู่แล้วเนี่ย เต็นท์นะครับเอาเขาบอกว่า เราไปนอนที่ไหนก็ได้เหรอเฮ้ยเยี่ยมว่ะ อันนี้หมวก เต็นท์ bandage ซึ่งเราก็ทำได้อยู่แล้ว cloth ทำได้อยู่แล้ว หนัง3ผ้า2ซึ่งตอนนี้เรามีผ้าอยู่ ช่องนี้ดินี่ไง ทำได้ฮะ เดี๋ยวทำผ้าก่อน2ชิ้นชื่อ ทำหมวกหนังก่อนเลยเพื่อความเท่นะปึ๊บ เสร็จแล้วก็ leather cap นี่จุด หมวกหนัง โอ้โหเสียง โต๊ะเย็บผ้าจริงๆว้าวมันใส่เลยว่ะ <laughs> มันใส่ให้เลยว่ะ ถอดก็ได้ใส่ก็ได้ กระเป๋าอันนี้ มันเหมือนเดิมอ่ะแล้วเราจะทำไปทำไมอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเราทำกระเป๋ามันจะมีประโยชน์อะไรไหม อย่างเช่น ปลดล็อกอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้ปลดล็อกนะ ทำไปทำไมอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ Leather pants กางเกงหนังว่ะ เสื้อกับกางเกง อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน Leather shirt นะครับ เสื้อหนัง Health 10 Defense 2 craft เร็วขึ้นหรือเปล่า 20 เนี่ย ยอดเยี่ยม Leather shirt ทำเต็นท์ด้วย เราต้องใช้ผ้า ใช้หนังใช้ผ้าอีกนะฮะ แล้วก็มีเศษเหล็กนิดหน่อย เราก็ไปฟาร์มของเพิ่มได้ละ ทีนี้กระสุนเราหมดอะเดขอเหล็กน้อยเหล็กเหล็กเหล็ก เราต้องการ เดี๋ยวผิด เราต้องการนะครับ SMG ammo ปึ๊บ มาเลย 150 เมื่อกี้เอาไป200เอง เกือบไม่พอ โอเค ตัดไม้เพิ่มสักหน่อย ไง ไอ้ยา ไอตัวนี้ด้วยไอ้ยา มาเต็มเลย ก็มาดีครับ ก็กลัวที่ไหนล่ะ เราทำกระสุนไว้แล้วเฟ้ย เดี๋ยวเราต้องทำ กับดักไว้ใกล้ๆบ้านเราเนี่ย เอาไว้วิ่งจูกดีกว่าเฮ้ย ได้ยินเสียงหัวเราะก็หลอดแล้ว ไอ้พวกนี้มันเด็กเปรตเด็กซอมบี้ฮะ พ่นพิษได้ โอเค ตอนนี้ของฟูว่ะ ฟูก็คือยังไม่ทันได้ไปไหนเลยกระสุนเต็มตัว ไป ถือปืนดิ นี่ครับ600นัดฮะ606นัด reload ก่อนฟืบ ยิงทีละนัดได้ไหมอ่ะ auto มันเปลืองนะผมว่า เฮ้ยเราจะลงมาสวนข้างล่างยังไงเนี่ยทรัพยากรก็เยอะดี เฮ้ยไอเชี่ยเอ้ย ยิงทีละนัดทีละนัด เปลืองมันเปลืองเปลืองหลบหลบ หลบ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  เฮ้ยมีเสื้อด้วย มีเสื้อด้วย เดี๋ยวเติมเลือดก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งเติม โดนอีกแล้ว เดี๋ยวผมกดเลขหนึ่งไม่ได้เกิดอะไรขึ้น โอ้ยมันยังไม่หมดเหรอวะไหนมีกี่ตัวมาให้หมดเลย ไอ้พวกนี้ bandage กูก็จะหมด หมดแล้วด้วยโอ้ย โอ้โห ได้เศษผ้ามาก็ต้องมาทำ bandage ใช่ไหม หมดยัง ไอตัวนี้มันติดอ่ะ มันติดฮะ bandage มาก่อนเลย cloth เอ้าของเต็มอีกเดี๋ยว หนังเสื้อ defense +1 stamina 10 equip ไอ้บวกป้องกันมันก็ดีนี่หว่าอ่ะ ทิ้งไปแล้วกัน ทำ cloth นะฮะ เดี๋ยวต้องทำ bandage ก่อนครับจะตายเอา เอ้ย ได้4อันเยี่ยม ยังไม่ทันได้ทำอะไรนะของจะเต็มอีกแล้วนะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้เมื่อกี้ผมเผลอไปกดวิ่งด้วยเนี่ยเหลือ2ชิ้นเลย ไม่คุ้มเลย เต็มไหมเต็มไหมเต็มดีฮะ ตีเดี๋ยว มึงก็เกินไป ไอเชี่ยเอ้ยกูตื่นมามึงก็เล่นงานกูเลย เศร้าใจหนังปะเนี่ย หนังเอามา เลือดกูลดไปถึงไหนแล้วเนี่ย เบอร์5กดคลิก งำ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  ติดอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โหตัวระเบิดเต็มเลย โอ้ย เกือบตายแน่ เบอร์5คลิกงำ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 เติมเลือดด่วนๆนะ แล้วเมื่อกี้ได้เศษผ้า เอามาทำอีก ของเต็มว่ะ ก้อนหินทิ้งไป โคลสมา แหมเศษผ้าเอามาให้หมดพวกเอง
Hello, motherfucker.
มันยิงไม่แม่นหรอทีนี้ นี่อะไรวะ สเกิร์ต อันนี้มูฟ5อันนี้ไม่ทำอะไร equip รู้จะใส่กระโปรงไปทำไมเนี่ยฮะ equip นี่มีประโยชน์นะทิ้งไปก่อน ของเต็ม ขอไปดูอีกหน่อย งำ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  เผื่อได้เศษเหล็กอะไรเพิ่มอีกชึบชึบโอ้โหโอ้โหยิงแม่นแล้วกันนี่ต้องมีที่หลบ
Hello, motherfucker.
เดี๋ยวโอ้ยมาระเบิดอะไรตรงนี้บ้าเอ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆนะ ยังไม่ทันได้ไปไหนทำอะไรเลย เสียงมันดังไปเหรอมันถึงรู้ว่าเราอยู่ไหน ชัวร์เลย เอาเศษผ้ามา หาของเพิ่มครับจริงๆทางซ้ายมันไปได้ไหม เฮ้ย บ้าเอ้ย ได้กางเกงด้วยเฮ้ยยอดเยี่ยมไอ้พวกนี้ดับของดีว่ะ Defense 1 move 10เฮ้ยเอาดีฮะ equip เลยจ้ะ อันนี้ move 5เอง ทิ้งเดี๋ยว ตัวนี้ยิงธรรมดาก็พอนี่ เฮ้ย โอ้ยพลังหมดเวรกรรมแล้วไง พลังหมดจ้า หัวใจเต้นตึกตักตึกตักเลยไปนอนก่อน โอเค ตอนนี้ตอนตีสี่ใกล้ตีห้านะฮะ พลังงานเต็มเปี่ยม เดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่า บ้านข้างล่างรื้อแล้วนะ ข้างบนนี้น่าจะยัง ผมยังหาทางเข้าไม่เจอเลยเนี่ยดูดิ เห็นไหม มันจะลึกลับอะไรขนาดนั้น อ๋อ นี่ไง เราต้องอ้อมตรงนี้ไปเว้ย นี่นี่นี่เฮ้ย แม่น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 หน่อยเฮ้ย แม่นแม่นหน่อย หรือว่ามันเสียงดังไปว่ามันเลยได้ยิน ใส่ปืนมันจะเสียงดังไปหน่อย เข้าบ้านก่อนแล้วกัน รถยนต์อย่าเพิ่งทุบฮะ เดี๋ยวมันได้ยิน อันเนี้ย นี้น่าจะได้อาหารไหม น้ำดื่มเหรอ หยิบมาก่อน ชึบ น้ำดื่มกับ มันฝรั่ง อันนี้ไม้ โอเค ว้าว บ้านกว้างขวางใหญ่โตนะฮะ ชึบ อันนี้คือเครื่องซักผ้า พลาสติก นี่ อันนี้น่าจะเป็นเหล็ก นี่เลย เราหาเหล็กอยู่ฮะ ก็อันนี้ ชึบ พลาสติก มีอะไรที่เป็นเหล็กได้บ้าง นะ ตู้เย็นแล้วกัน ปึ๊บ จะเสียงไม่ใช่เหล็กฮะ ตู้เย็น อ๋อ เป็นพลาสติกครับ อันนี้เราพักผ่อนได้ นี่อะไร พลาสติกเหมือนกันครับ อันนี้น่าจะเป็นอาหาร ชึบ อ่ะ เก็บมาก่อน เต็มแล้วเหรอ น้ำดื่มนี่ผมว่า กินไหม กินแล้วก็โยนทิ้งไป ไม่มีอะไรอ่ะ บ้านเนี้ยโถ่เอ้ย ชั้นสอง ว้าว
Oh yeah.
นี่อะไรอ่ะ กีตาร์ ทุบกีตาร์ ไม่ได้เลยเลย เฮ้ย อันนี้ต้องได้เศษผ้าแน่เลย นี่ เอามา เอาผ้ามา ชืบได้เลย เต็มไหมของยังไม่เต็มนะ มีแมว แมวจริงหรือแมวปลอมนี่ โอ้ เพียบเลย นี่อะไรอ่ะ ได้หนังด้วยอ่ะ เนื้อกับมันฝรั่งผมไม่เอาดีกว่า ปึ๊บ เนื้อไม่เอาเฟ้ย เก็บไปก่อนนี่อะไร จึ๊บ มีเหล็กไหมเฮ้ยมันขึ้นชั้น3ได้ด้วยเหรอมีอะไรอ่ะ นี่มันทางขึ้นหรืออ๋อทางลงบันไดลงไม่เป็นไร ตู้หนังสือ เดี๋ยว1 2 3เอาแม่นๆสิแม่นๆหน่อยเฮ้ย มาทีละตัวเหรอนี่ไงทีละตัวก็พอสู้ได้ ทุบเอาเหล็กอีกหน่อยฮะ โอ้ยค้อนพังจนได้ ขวานนี่เดี๋ยวเราต้องใช้ไอ้นี่ดิชะแลง
Hello, motherfucker.
ได้หนังเว้ย ใช้ชะแลงอันนี้นี่กรอบาโอ้ย ทำไมมันมาเรื่อยๆ โอ้ยมีตัวระเบิดด้วย โอ้ย ระเบิดพีชีพฮะ ตีรถนี่เสียงมันดังมากนะผมว่า ไง มันดังมากซะจนไอ้พวกนั้นมันเลยวิ่งมาเร็ว เพื่อนเราอยู่แถวนี้ไหมไปช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยนี่ไง เราเจอเพื่อนเราแล้ว เดี๋ยว นี่อะไรได้เพื่อนหนึ่งคน เอ้ย เอ้ยมันต้องการอะไรอ่ะ ธงแดง อ๋อ มันเหมือนกับว่าตอนแรกมันจะไม่ไปกับเราฮะ พลาสติกเอาออกไปก่อน ข้าพเจ้าต้องการเหล็ก เหล็กเยอะๆมาได้เพื่อนละ กลับบ้านเอาของไปเก็บก่อนไหม ผมอยากได้เหล็กอีกหน่อยทุบไปก่อน มันยังบรรจุเหล็กได้อีกนิดนึงนะครับอีก6ชิ้น บ่าย 3แล้วก็ พลังงานใกล้จะหมดแล้วป่ะ รูปธงแดงคืออะไร สเปซ เฮ้ยเราฝากของไว้ที่เพื่อนได้ด้วยอ๋อรู้แล้วกระเป๋ามีไว้ทำไม เพื่อนเอ้ย ฝากไม้ฝากของเฟ้ย ของอะไรที่สแต็กเต็มแล้วฝากก่อน โอ้โหกระสุนนี้เหลือนัดเดียวเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวไม้เก็บมาก่อนจ้า บ้านนี้ล่ะ ชั้น2โอ้ยมีตุ๊กตา เอ้ยแต่ไม่มีโซฟาเลยว่ะเดี๋ยว เอ้ยมันมา มันเห็นเราไหม ชัวร์ครับเห็นเราแน่นอน ไปหาที่ safe ก่อนหาที่ safe ก่อนเดี๋ยวเราเสียเพื่อน ไม่มีนะ หาที่ safe ไอ้บ้านซ้ายนี่มีโซฟาไหมเหมือนมีว่ะ ขอไปดูก่อน เพื่อนตามมาเพื่อน ก็อาจจะหาเพื่อนเจอคนหนึ่ง เอ้านอนก่อนชั่วโมงโอ้โห พลังงานเราหมดอะต้องนอน10 ชั่วโมงอะ เอ็งหลับใช่ไหม อันนี้คืออะไรยอมแพ้ สีแดงคืออะไร อ๋อเพื่อนไม่มีปืน โอ้เราต้องกลับไปคราฟปืนให้เพื่อนฮะแล้วเพื่อนมันหิวไหมอะ เพื่อนมันเป็นอะไรอะทำไมมันขึ้นแดงๆ อันนี้คืออะไรกากบาท อ่ะ เดี๋ยวเราวิ่งกลับไปที่บ้านกันครับผมว่าต้องคราฟ ปืนให้เพื่อนด้วยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวของออกมาก่อนนะเพื่อนอาจจะหนักก็ได้ครับเหล็ก ลูกกระสุนอันนี้เก็บไว้นะเพื่อนนะ เนี่ยปืนนี้มาเลยใช้ปืนอันเดียวพอแล้วตอนนี้ ก็ขวาน ค้อน เอาน้ำจะกินอีกไหมเพื่อน ชึบ ยุบ ชวะ เฮ้ย งง หรือว่ากดตรงนี้ อ๋อ นี่ไง spacebar กากบาท อ๋อ อย่างนี้เหรอ กากบาทคือไม่ต้องตามเราเหรอ spacebar อีกทีหนึ่งมันจะตามเรา กระเป๋า แล้วก็คำสั่งนะฮะ ให้ยิงปืน ให้ ธงนี่น่าจะอยู่กับที่หรือเปล่า นี่อะไร workbench อันนี้น่าจะเป็นการตัดต้นไม้หรืออะไรสักอย่างนะต่อเลย ยิงปืน ยิงใส่ใคร สถานะยิงปืนอยู่ตอนนี้ aggressive ตอนนี้เราไม่ได้สั่งให้มันทำอะไรแล้ว เพราะฉะนั้น อ๋อ สีแดงเพิ่มขึ้นมา มันเหนื่อยครับ มันจะนอนนะงั้นเราปล่อยให้มันนอนไปเนาะ กด space กดอันนี้ กดอันนี้คือนอนป่ะ อันนี้คือตามนะครับ กากบาทคือ ให้มันนอนหรือเปล่า มันไม่ยอมนอนเลยดิ อ่ะ ไม่เป็นไร ผมพอเข้าใจบ้างละ เพื่อนไม่มีงานทำใช่ไหม ถ้างั้นเพื่อนเอาขวานไป แล้วเพื่อนไปตัดไม้มานะ ไม้นะเพื่อนนะ มากระสุนไปนิดหน่อย ป้องกันตัวเองนะเพื่อนนะ โอเค แล้วก็สั่งงานเพื่อนครับ เพื่อน ผม อยากให้เพื่อนไปตัดไม้นะฮะ อันไหนคือตัดไม้อ่ะ อันนี้เหรอ Space Storage เกี่ยวอะไรกับ Storage อ้าว วิ่งไปแล้ววะ Storage ก็คือไปให้มันเอามาเก็บเหรอ ปึ๊บ แล้วไงต่อ ทำไมเองทำน้อยจัง แล้วไม้ไปไหนเพื่อน ขวานมันถือไว้ แล้วเพื่อนเอามา เพื่อนเอ้ย เพื่อนทำอะไรวะเมื่อกี้ เอางี้ ถ้างั้นเพื่อนไปคราฟลูกกระสุนไป เอานี่ไป คำสั่งคือ space bar ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็น craft ของนะฮะ workbench อันนี้คือกินน้ำเหรอ มันน่าจะเป็นอันนี้ space bar แล้วก็สั่งให้ทำ pistol ammo 6 นัด เอ้ย6ชุดนะครับ กด craft แล้วก็อยากให้เอาไป storage ไหนอย่างนี้ โอเค เข้าใจละ storage ล่างสุดมั้ง space bar ปึ๊บ ไปทำมานะเพื่อนแง เพื่อนทำอยู่ปะเนี่ยเฮ้ย craft ของอยู่เห็นนะ ได้เวลานอนของผมละเดี๋ยวมึงนอนเลยเหรอ มึง craft เสร็จแล้วเหรอ ครับ แล้วทำไมนอนอ่ะ ดูดิดูดิกำลังกินอยู่เนี่ย อ๋อสรุปว่าเองกินน้องกินน้ำอะไรเองได้นะโอเค ถ้าอย่างนั้นก็ดี ไปช่วยตัดไม้ทำลายป่าให้หน่อยได้ไหมเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนตามมาเพื่อนตามมา เพื่อนตามมา มาช่วยตัดไม้ทำลายป่าหน่อยนะเพื่อนนะ ว้าว กิ่งไม้หล่นต่อหน้าฮะโอเค เพื่อน เพื่อนรับคำสั่งใหม่นะฮะเพื่อน กดคลิกค้างไว้ คลิกลาก ฟืบเพื่อนเอ้ยตัดให้หมดป่านะเพื่อนนะฟืบ แล้วให้มาเก็บที่ อันนี้คือ storage ไหนอ่ะข้างล่างข้างบนวะ กล่อง3แล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปเคลียร์กล่อง3ให้ มีอะไร มีไม้นิดหน่อยนะเดี๋ยวเอา หินออกมา เพื่อนมันของเต็มเหรอมันกลับมาทำไม อ๋อไม้มาให้ นอน เพื่อนกลับมานอนวะเอาหินใส่ไว้ช่องนี้ก่อนครับ ปึ๊บ ผมขอเก็บ ไม้มาก่อนแล้วกัน